เบาได้เบา ขวัญ อุษามณีเปิดแชทหนุ่มทักด่ารัว อึ้งถามเธอเป็นใครก่อน ไม่งงจะงงมากสำหรับนางเอกตาคมขวัญ อุษามณี เมื่อล่าสุดเจอหนุ่มทักแชทมาหาด้วยข้อความที่อ่านแล้วทำเอาหัวจะปวดต่อว่าด่ารัวเป็นเรื่องเป็นราวแต่จับต้นชนปลายไม่ถูก งานนี้เจ้าตัวไม่ยอมเห็นคนเดียว ขอแชร์มาให้แฟนๆที่ติดตามได้งงร่วมกัน โดยแชทข้อความที่หนุ่มดังกล่าวส่งมาระบุว่าที่ญี่ปุ่นลูกชายสองคน ที่อียิปต์ลูกชายสองคน ที่ไทยเจ็ดคนโดนดาราปล้ำนั่นแหละ ทำงานประธานรับนักแสดงอยู่ดีๆ เขาบริษัทขวัญพามันให้กินปลุกเซ็กรู้ไหม ขวัญถามกูที่มึงมาลงบ้านยาย ทำไมมึงแต่งงานพี่ชายแล้วลูกมึงทิ้งเลย ไปงานแต่งมึงกับพี่ชายด้วยไง และก็แม่ พาแม่มึงออกจากบ้านซะ ไปอยู่บ้านนอกซะ งานนี้สาวขวัญถึงกับตั้งชื่อเฉพาะกิจให้หนุ่มคนดังกล่าวว่าพี่เสือ พร้อมเขียนแคปชั่นกำกับว่าฮะ หยุดก่อนพี่เสือเย็นได้เย็น เบาได้เบาค่ะ อย่าเพิ่งไปถึงยายค่ะ เหตุการณ์เริ่มต้นงานแต่งยังไม่มีเลยพ่อเอ้ย จัดเต็มไรขนาดนั้นน่ะ ไฟแลบเขาด่าใคร เธอ เธอเป็นใครก่อน ในขณะที่ชาวเน็ตต่างพากันอึ้งและงงไปตามๆกัน ก่อนจะแห่คอมเมนต์สนั่นอาทิ การที่คุณทำแบบนี้คุณจะเป็นบ้านะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า พาราต้องเข้าแล้วนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องน่าจะดูซีรีส์มากเกินไป คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขวัญไหนผิดขวัญไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบทละครหรือเปล่าคะงง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบล็อกไปเลยค่ะแบบนี้ปวดประสาท คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฮะ โดนตัวไหนมานี่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจงแปลไทยเป็นไทย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่แกจะแรงเพื่อเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ